หก ข้อควรรู้ก่อนการเลือกซื้ออาหารเสริมโปรไบโอติก ไหนๆเราก็จะเลือกซื้ออาหารเสริมโปรไบโอติกมารับประทานอยู่แล้ว ราคาเนี่ยก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ ดังนั้นเรามาดูกันค่ะว่าเราจะเลือกซื้อยังไงให้เราได้ประโยชน์จากโปรไบโอติกสูงที่สุด ตามมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอเมย์ May I Help You นะคะ Channel ที่จะพาทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและศาสตร์ชะลอวัยในภาษาที่เข้าใจง่าย เพื่อให้เราทุกคนได้สุขภาพดีไปพร้อมๆกันนะคะ แหมเรื่องของโปรไบโอติกหมอก็พูดกันมาหลายคลิปแล้วนะคะ โดยเฉพาะคลิปที่แล้วนะคะ เราคุยกันไปแล้ว เรื่องเกี่ยวกับ สี่ วิธีในการเสริมโปรไบโอติกในชีวิตประจำวันจำกันได้ไหมคะว่า หนึ่งในสี่ ที่หมอพูดไปเนี่ยข้อสุดท้ายหมอพูดไปด้วยว่า ถ้าใครที่ไม่สะดวกในการรับประทานอาหารหมักหรืออาหารโปรไบโอติก food เนี่ยยังมีอีกทางเลือกหนึ่งคือการใช้อาหารเสริมโปรไบโอติกค่ะ ซึ่งหมอก็แค่พูดไว้คร่าวๆเฉยๆว่าอาหารเสริมโปรไบโอติกนั้นเราจะต้องเลือกรับประทานยังไงบ้าง ส่วนในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวหมอจะมาลงรายละเอียดเลยค่ะว่าวิธีเลือกอาหารเสริมโปรไบโอติกนั้นเราจะต้องดูอะไรบ้าง เรามาดูกันทีละข้อเลยนะคะ มาดูกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกเนี่ยเราจะต้องรู้จักตระกูลของเขาก่อนค่ะ เวลาที่เราจะรับน้องเขยน้องสะใภ้เข้ามาในบ้านของเราเข้ามาในร่างกายของเรา เราก็จะต้องรู้จักชื่อแซ่รู้จักชื่อนามสกุลเขาก่อนถูกต้องไหมคะ ซึ่งโปรไบโอติกในท้องตลาดของเรานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองตระกูลใหญ่ๆค่ะ ตระกูลแรกนะคะ ตระกูลที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ ชื่อตระกูลว่า แลคโตบาซิลัสค่ะ สมาชิกที่อยู่บ้านนี้นะคะ ก็จะมีตัวย่อขึ้นต้นด้วย L จุดค่ะ ซึ่ง L จุดเนี่ยย่อมาจาก แลคโตบาซิลัส นั่นเอง ซึ่งจะมีสมาชิกวงศาคณาญาติอยู่ในตระกูลนี้เนี่ยเยอะมากๆเลย เป็นตระกูลใหญ่เลยนะ ยกตัวอย่างชื่อที่พอจะคุ้นๆกันนะคะ เช่น แลคโตบาซิลัส แลมโนซัส แลคโตบาซิลัส แพนทารุม แลคโตบาซิลัส อะซิโดฟิลุส แล้วก็ แลคโตบาซิลัส กาซิลีนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชื่อที่เราคุ้นหูกันอยู่แล้ว พวกนี้ก็จะอยู่ในตระกูลนี้ค่ะ ส่วนอีกตระกูลหนึ่งนะคะ ที่เป็นตระกูลใหญ่ไม่แพ้กันค่ะ ชื่อตระกูลว่า บิฟิโดแบคทีเรียมค่ะ ซึ่งตระกูลนี้เนี่ยจะมีชื่อย่อขึ้นต้นว่า B จุดค่ะ ซึ่งก็จะเป็นตระกูลใหญ่ไม่แพ้กับแลคโตบาซิลัสเลย สองตระกูลนี้เขาแข่งกันอยู่นะ ซึ่งยกตัวอย่างสมาชิกในตระกูลนี้นะ ก็จะเป็นในเรื่องของ Bifidobacterium longum Bifidobacterium infantis นะคะ และ Bifidobacterium animalis นะคะ ซึ่งก็เป็นชื่อที่คุ้นหูกันอีกเช่นเคย ส่วนตระกูลอื่นๆ ชื่ออื่นๆเนี่ยก็ยังมีตระกูลย่อยๆอยู่อีกนะ แต่สมาชิกเขาก็จะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ค่ะ ยกตัวอย่างนะ เช่นตระกูลบาซิลัส ตระกูลสเตปโตคอคคัส แล้วก็ตระกูลซัคเคโลไมซิสนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตระกูลย่อยๆ เล็กๆน้อยๆ เป็นตระกูลเล็กๆที่ยังพอมีอยู่ในท้องตลาดของเราบ้าง นอกจากเราจะรู้จักตระกูลของเขาแล้วนะคะ ข้อที่สอง ข้อถัดไป เราต้องรู้จักสายพันธุ์หรือ strain ของเขาค่ะ นอกจากที่เราจะรู้ชื่อนามสกุลเขาแล้วนะคะ รู้แล้วล่ะว่าเขาอยู่ในตระกูลไหน ตระกูลแลคโตบาซิลัส หรือว่าตระกูลบิฟิโดแบคทีเรียม สิ่งที่เราต้องรู้อีกอย่างค่ะ เราต้องรู้ว่าเขาอยู่บ้านไหนนะ เขาเป็นญาติฝั่งไหน ญาติฝั่งพ่อหรือญาติฝั่งแม่ ซึ่งแต่ละบ้านนะคะ ญาติแต่ละฝั่งก็อาจจะมีความเก่งกาจไม่เหมือนกันค่ะ ญาติฝั่งพ่ออาจจะเก่งเรื่องของการลดน้ำหนัก ญาติฝั่งแม่ก็อาจจะเก่งเรื่องของช่วยในเรื่องของการนอนหลับ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่า strain ค่ะ ยกตัวอย่างชื่อโปรไบโอติกสักชื่อหนึ่งนะคะ เช่น Lactobacillus plantarum พี เอส หนึ่งสองแปด ชื่อแรกวรรคแรกนะคะ Lactobacillus เป็นชื่อตระกูลหรือว่าชื่อ genus ค่ะ วรรคที่สอง plantarum นะคะ เป็นชื่อของเขาเองหรือชื่อสปีชีส์ค่ะ และวรรคสุดท้ายนะคะ พี เอส หนึ่งสองแปด ก็จะเป็นชื่อของ strain เป็นชื่อของบ้าน เป็นชื่อที่ specific ที่สุดของโปรไบโอติกตัวนี้ค่ะ ซึ่งถ้าต่อให้มีชื่อและนามสกุลเดียวกัน แต่เขามี strain ที่ต่างกันไปเนี่ย เขาก็จะมีความเก่งที่ต่างกันนะ อย่างไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย เขาเก่งในเรื่องของสมดุลของสารสื่อประสาท ช่วยในเรื่องของการคลายกังวล ช่วยในเรื่องของการนอนหลับ ถ้าเป็น Lactobacillus plantarum ที่เป็นอีก strain หนึ่งที่ไม่ใช่รหัส พี เอส หนึ่งสองแปด ก็อาจจะเก่งคนละแบบกันแล้วค่ะ อันเนี้ยต้องดูดีๆเลย ถัดไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ การเลือกโปรไบโอติกเนี่ยก็ควรจะเลือกสายพันธุ์ที่มันตรงกับเป้าหมาย ตรงกับความต้องการที่เราต้องการจะแก้ปัญหาในร่างกายของเรานะ เพราะว่าเรารู้จักเขาไปแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ genus ชื่อสปีชีส์หรือว่าชื่อ strain ของเขาเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าตัวเขาเนี่ยเก่งด้านไหน ดังนั้นในแต่ละผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกนะคะ เขาจะมีการใส่โปรไบโอติกเหล่านี้เนี่ยหลากหลายสายพันธุ์ แต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นก่อนการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกเนี่ย ลองเอาชื่อสายพันธุ์ ชื่อ genus ชื่อสปีชีส์ ชื่อ strain เหล่านี้มาลองค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูก่อน ว่าเขาช่วยเกี่ยวกับปัญหาที่เรากำลังเจออยู่หรือเปล่า เราจะได้แก้ไขปัญหาให้ตรงจุดกันนะ ข้อถัดไป ข้อที่สี่ค่ะ พยายามรับประทานโปรไบโอติกชนิดที่มันมีหลายสายพันธุ์นะคะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วในลำไส้ของเราเนี่ยมีจุลินทรีย์มากมายหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ ไม่ได้มีเฉพาะจุลินทรีย์ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้น การที่เรารับประทานโปรไบโอติกเพียงตัวใดตัวหนึ่งชนิดเดียวติดต่อกันเป็นเวลานานๆนะคะ ก็อาจจะทำให้เจ้าจุลินทรีย์สายพันธุ์นั้นๆตัวนั้นๆเนี่ยมันฟ่องฟูอยู่ในลำไส้ของเรามากเกินไป จนมันคิดก่อกบฏทำร้ายร่างกายเราไปกันใหญ่เลยค่ะ มันเสียสมดุลไป หลักการของการเสริมโปรไบโอติกที่สำคัญที่สุดคือสมดุลของเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ ดังนั้นเราไม่อยากให้เขาเสียสมดุล เราจึงควรจะรับประทานโปรไบโอติกให้หลากหลายค่ะ โดยหมอก็จะแนะนำให้เลือกยี่ห้อที่มันมีการใส่หลายๆชนิดเข้าไป หรือถ้าจำนวนชนิดเขาน้อยเนี่ยอยากจะให้พยายามสับเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อยๆ อยากกินยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งติดต่อกันเป็นเวลานาน อันนี้ก็พอช่วยได้เช่นกันค่ะ ข้อถัดไปข้อที่ห้านะคะ อยากจะให้เหลือบมองจำนวนกันนิดนึงค่ะ ไม่ว่าอาหารเสริมโปรไบโอติกเหล่านี้จะมีราคาแบบไหน ใครเป็นพรีเซนเตอร์ รูปร่างบรรจุภัณฑ์เป็นแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจำนวนของโปรไบโอติกที่อยู่ในอาหารเสริมพวกนั้นค่ะ โดยจำนวนของเขานะคะ เขาจะถูกระบุอยู่ที่ฉลากบนผลิตภัณฑ์นะ ให้มองหาตัวอักษรที่เขียนว่า ซี เอฟ ยู ซี เอฟ ยู ย่อมาจาก Colony Forming Unit ค่ะ หรือจำนวนของจุลินทรีย์นั่นเอง จำนวนที่หมอแนะนำนะคะ หมออยากจะแนะนำให้รับประทาน สิบ billion ซี เอฟ ยู ขึ้นไปต่อวันนะคะ หรือ สิบ พันล้าน หรือเราจะเรียกว่า หนึ่งหมื่น ล้าน ซี เอฟ ยู ก็ได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้สำคัญเหมือนกัน ข้อที่หกค่ะ ดูวิธีการเก็บรักษาของเขานิดนึงค่ะในผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกต่างๆนะคะ เขาจะต้องมีระบุวิธีแนะนำในการเก็บรักษาโปรไบโอติกแต่ละยี่ห้อ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาก็จะนิยมแนะนำให้เก็บในที่เย็น หรือต้องเก็บในตู้เย็นค่ะ เพราะว่าเจ้าเชื้อจุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยเขาค่อนข้างอ่อนแอ ถ้าเขาเจอความร้อน โดยเฉพาะอากาศเมืองไทยเผลอวางตากแดดแป๊บเดียว น้องก็อาจจะตุเย่ไปหมดก็ได้ อาจจะไม่เหลือจุลินทรีย์มีชีวิตหรือโปรไบโอติกอยู่ในซองนั้นแล้ว อันนี้ต้องดูดีๆเลยนะคะ ต้องเลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือแหล่งที่มีคุณภาพ มีการขนส่งมีการเก็บรักษาที่ดี เพื่อให้เราได้รับประทานผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกที่มีคุณภาพและได้ประโยชน์กับร่างกายของเรามากที่สุดนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ นั่นคือ หก ข้อควรรู้ก่อนการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรไบโอติกนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนเลยดีกว่าว่าใน หก ข้อนั้นมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือเราต้องรู้จักตระกูลของเขาว่าโปรไบโอติกนั้นอยู่ในตระกูลไหน ส่วนมากก็จะแบ่งเป็นแลคโตบาซิลัสกับบิฟิโดแบคทีเรียมนะคะ ตระกูลย่อยๆก็มีอยู่เหมือนกันแต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ ถัดไปนะคะ ข้อที่สอง เราต้องรู้จักสายพันธุ์ของเขา รู้จัก strain ของเขาค่ะ เพราะการที่เขาต่าง strain กัน ต่อให้เขามีชื่อและนามสกุลเดียวกัน เขาก็อาจจะมีความเก่งความถนัดที่แตกต่างกันได้ค่ะ ถัดไปข้อที่สามนะคะ เลือกตามวัตถุประสงค์ เลือกตามจุดประสงค์ที่เราต้องการค่ะ ให้จำเพาะเจาะจงกับจุดประสงค์นั้นนะเพราะอย่างที่บอกค่ะ แต่ละ strain มีความเก่งไม่เหมือนกัน ลองเลือกยี่ห้อที่ใส่จุลินทรีย์ที่ตรงกับความต้องการ หรืออาการของโรคที่เรากำลังเผชิญอยู่นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ พยายามเลือกยี่ห้อที่มีหลายสายพันธุ์นะคะ เพื่อให้เราได้รับประทานโปรไบโอติกที่มีความหลากหลาย รักษาสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราค่ะ ข้อถัดไปข้อที่ห้าสำคัญมาก ดูจำนวนดู ซี เอฟ ยู นะคะ อยากให้ทาน สิบ billion ซี เอฟ ยู ขึ้นไป หรือ หมื่น ล้าน ซี เอฟ ยู ขึ้นไปค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่หก ดูวิธีเก็บรักษาของโปรไบโอติกแต่ละยี่ห้อให้ดี ต้องเก็บในที่เย็น อย่าให้เขาไปตากแดดนะ เท่านี้เพื่อนๆทุกคนก็สามารถเลือกซื้อโปรไบโอติกได้เองเป็นแล้วเนาะ ดูให้ดีๆก่อนการเลือกซื้อนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วหมออยากจะให้ปรึกษาคุณหมอก่อน เพื่อที่จะได้รู้ว่าอาการที่เรากำลังเป็นอยู่เหมาะกับการรับประทานผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกหรือเปล่า เพราะก็จะมีบางภาวะเหมือนกันค่ะที่ไม่ควรรับประทานอาหารเสริมโปรไบโอติก เช่นคนที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือคนที่กำลังรับประทานยากดภูมิอยู่ภูมิของเรากำลังไม่ดี แต่เราไปทานโปรไบโอติกที่เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิต อาจจะทำร้ายร่างกายของเรามากกว่าได้ประโยชน์ได้ค่ะ รวมไปถึงคนที่มีภาวะแบคทีเรียมีจำนวนมากเกินอยู่ในลำไส้ของเราหรือภาวะซีโบนะคะ อันนี้ก็ไม่ควรกินอาหารเสริมโปรไบโอติกเช่นกัน ลองปรึกษาคุณหมอประจำตัวก่อนเลือกรับประทานอาหารเสริมโปรไบโอติกนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากหมอนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ